อ่ะมาพอช่วงปักช่วงดำพี่น้อง อ่ะแบ่งแยกกัน โอ้นซุ่มหนึ่งโลกทั้งเทิงโลกกะ ซุ่มหนึ่งก็ลงมาดำแบ่งแยกกัน อ่ะ กะบ่พอ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตเศร้าหน้าเป็นจังซี่ละ <laughs> เออ
จะได้เป็นเขาเป็นหยังมา
สัวสิได้เป็นข้าวเป็นน้ำไม่เฮาอยากเฮากิน
ตากแดดตากหน้า
เออตากแดดตากฝน
ได้เป็นเม็ดเขา
เออ เริ่มต้นที่ได้เป็นข้าวเป็นน้ำก็สิเออ
ก็จะได้เป็นเม็ดเขามา
เริ่มต้นตั้งแต่พี่ละครับ
มาเนาะน้อยยังอ่ะ
อ่า
เป็นตัวนั่นล่ะ เห็นว่าก็ได้ว่าเป็นแม่ที่เลยบ่ ข่อยก็เฮ็ดว่าเป็นอีหลีแล้วบัดนี้ข่อยก็ไปว่านั่น
เริ่มหุ่นละแต่พอแต่แม่เฮาหุ่นละพาเฮ็ดพาทำมาแบบนี้
ข่อยก็ว่าถอยหลัง
อ๋อก็มาแตกแยกออกเบิ่งไหนเนี่ยดอกเป็นหน้าวานหน้า ดำไป บางคนก็วานบางคนก็ดำ แล้วแต่ อันนี้เพิ่นยัง อนุรักษ์ไว้อยู่ ของเก่าเนาะของเก่า <laughs> อนุรักษ์ของเก่าไว้ ของพ่อของแม่ตั้งแต่ปู่แต่ปู่มา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำแบบนี้ล่ะ ตัวสิได้เป็นข้าวเป็นน้ำไม่อยู่ไม่กินพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันบ่ใส่ก็ไปดำหน้าก็ไปไปข่อย บ่รวยดอกมันว่าข่อยก็แล้วหลานมันว่าโลด
<laughs>
ว่า
อืม
บ่ไหวก็ต้องไหวเกิดมาเป็นแม่คน ก็ต้องทนเนาะพอ
ครับ
ไอ้พ่อแม่พาเฮ็ดหน้าก็ต้องเฮ็ดหน้า
สิบพ่อค้าเศร้าพ่อค้าก็มาไหว้พ่อหน้านี่ละ <laughs> อ่า ที่ยังก็พอให้พ่อหน้าเฮานี่ล่ะคำ เออ
เจ้าหน้ากระดูกสันหลังของชาติ
เออกระดูกสันหลังของ
กินบ่
นั่นแล้วมันเป็นนั่นแล้ว <laughs> กันบ่มีเศร้าหน้าบ่เป็นเด้อเมืองบ้านพี่น้องเอ้ยเออ โอ้มันดำหน้าเร็วเว้ย <laughs> ก็ของมันได้หลายเด้อมื้อหนึ่งมันแล้วเป็นทงเนาะ
ต่อไว้ต่อไว้
<laughs>
เอามือละทงหวานกับทงของหมอบี
มือละตรงเนาะโอ้ เอ้กระดำเจียงโพด
ว่านกับแปดไร่กว่าพุ่นเด้อ แปดไร่ครึ่งพุ่นน่ะ
อ่า พูดนะ
ว่านแปดไร่กว่าพุ่นเด้อ
ปาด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  โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มื้อนี้กันบ่ค่าฮ้อนกับกินไรบักขามกับสิบ่ไม่
<laughs>
ขึ้นตะเว้นอยู่เด้อมื้อนี้ก็ได้มันยังบ่มือประตูให้ข้างในนี่
อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะ มักกะไลถือใจก็แชร์ให้ไก่น้อยลอยลมนี่เด้อ
เอาไว้ก็บ่ทันอยากทันกินพอเอ้ย
บ่ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ